น้องปวดหัว น้องไม่สบายเหรอครับ ไหนดูซิโอ้ตัวร้อนมากเลยไหนมานอนสิคะ อืมเดี๋ยวเราไปหาป้าหมอกันนะครับ โอเคไหมครับ
น้องไอกันแน่
น้องเดี๋ยวน้องต้องไปพ่นจมูกนะ แล้วก็ไปเช็ดน้ำมูกด้วยนะครับโอเคไหมครับ อืมก่อนพ่นยา พ่นยา สบายไหมลูก สบายสบายครับ ไม่เป็นอะไรเลยเนาะ สบาย ก็จะหายใจจมูกโล่งเลยนะเนี่ย อืม ก็จะมีควันออกมาเป็นอย่างนี้เย็นๆด้วย สบายจมูก
แล้วก็หั่นผักที่เราล้างเมื่อกี้นะจ๊ะ
อืม น้องปกรณ์ไออยู่เนี่ยน้องปกรณ์ไม่สบายเห็นเพื่อนๆเห็นไหม น้องปกรณ์ไม่สบาย เป็นไข้ตัวร้อนไอด้วย
ไอด้วย
น้องปกรณ์ก็ไปหาหมอมา ถ้าเพื่อนๆไม่สบายต้องไปหาหมอกินยาที่คุณหมอให้มาให้ครบนะครับ โอเคไหมครับ บ๊ายบาย หายไวๆนะครับทุกคน
โอเคค่ะ